อันนี้ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีแล้วนะ อัตราไหลที่ <coughs> ประมาณ ศูนย์จุดห้า ลิตรต่อนาทีนี่ไม่ตกเลยสำหรับกระติก สาม ลิตร ที่ซื้อมาราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท confirm ได้ด้วย ฟองอากาศ ศูนย์จุดห้า ลิตรต่อนาทีเนี่ยแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอามาใช้ เป็น portable liquid oxygen portable เนี่ยใช้ได้ดีแน่นอน ใช้ได้ดีแน่นอน นะ แล้วก็เป็นสเตนเลส สามหนึ่งหกด้วยนะ แสดงว่ามันทำได้หลายอย่างมาก อยู่ที่การออกแบบของเรา อันนี้เราก็เอาซิลิโคนมามาปิดตรงไอ้ ระหว่างฝากับตัวนี้ทำให้มัน เพิ่มอัตราแรงอัด ภายในความดัน ให้ดีขึ้น มีหูหิ้วมีอะไรอย่างดีเลย มันอยู่ที่การออกแบบ ทำได้เลยทำได้ดีมากด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย กระติกเนี่ยที่ใช้ ในการใส่ออกซิเจนเหลวไนโตรเจนเหลว เคลื่อนที่ไปมาเนี่ย สามารถทำได้หลากหลายมาก แล้วกระติกขนาดสามลิตรเนี่ยถ้าเราใส่สารดูดซับที่เป็นผ้าที่เราสั่งมาเนี่ย มันก็จะยิ่งปลอดภัยใหญ่ในการใช้งานเวลามันจะล้มเริ่มอะไรเงี้ยมันก็จะ ไม่หกกระจายออกมามากไม่พ่นออกมาเยอะ ก็ใช้งานได้ดีนะ อันนี้ก็บันทึกเก็บเอาไว้ดูเป็นข้อมูล แล้วกระติกอันนี้ก็สามารถที่จะทำเป็น แบบชนิดเพิ่มอัตราไหลได้ด้วย ใส่ใส่คอยใส่อะไรเข้าไปข้างบนได้